สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็สิมาอัปเดตลูกหมูของเฮานะครับ สามคอก ตอนนี้ก็ตายไปแล้วครับสี่ตัว สองคอกตายไปแล้วสี่ตัว คอกแรกบ่ตาย ตายย้อนหยัง น่าจะเป็นแม่ทับครับ แล้วก็บ่กินหัวอาหาร เอ้ย บ่กินนม แย่งนมนำหมู่บ่ได้ บ่มีแฮง ตายซ้ำ อาการเดียวกันหมดเลยครับ สี่ตัว คอกนี้ก็สิเหลืออยู่เก้าตัวครับ จากทั้งเบิด 10 ตัว เหลือเก้าตัว อายุได้ 21 มื้อครับ คอกนี้ อายุ 21 มื้อ ก็เหลือเก้าตัว น่าสิรอดตายไปทุกตัวครับอันนี้ เพราะว่าตัวจ่อยเพิ่นตายไปแล้ว ตัวจ่อย คอกนี้ก็เหลืออยู่ 10 ตัวครับ คอกนี้ เพิ่นมี 13 ตัว ตายสามตัว คอกนี้ถือว่าบ่สมบูรณ์ครับ คลอดก่อนกำหนด 3 มื้อ ตอนนี้อายุเพิ่นก็ได้ 25 มื้อครับ จาก 13 ตัวเหลือ 10 ตัว อายุ 25 มื้อ ตอนนี้ก็เริ่มหว่านหัวอาหารให้ครับ ให้เพิ่นเริ่มกินนำแม่เพิ่น หัวอาหารหมูน้อย หัดกินหัวอาหารครับ ก็กินดีอยู่ ลางโตก็กิน ลางโตก็ยังบ่ทันกิน ก็ถือว่าอ้วนใช้ได้อยู่ครับ 25 มื้อแล้ว ครบเดือนนี่จักสิว่าจั่งใดครับ จักสิขุน จักสิขาย ราคาหมูก็บ่ดีสักทางครับ หมูน้อยก็บ่ดี หมูขุนก็บ่ดีราคา ตัวจ่อย ตัวน้อยนี่ก็สิเหลืออยู่ตัวสองตัวครับ ตัวน้อย แต่ว่าบ่จ่อยดอก ตัวจ่อยน่ะตายไปแล้วสามตัว หลังจนคม บ่กินนม บ่กินไปบ่กินมา บัดบ่มีแฮง แย่งนมนำหมู่ ก็เลยเดสมอเด้งตายซ้ำ อันนี้ก็ก๊อกน้ำเพิ่นก็ต่อลงมาให้เพิ่นหัดกินครับ หัดกินนำแม่เพิ่น ก๊อกน้ำสองก๊อกสองห้อง กำลังหัดกินหัวอาหารครับ กำลังเริ่มอ้วน ลายนี่สิมีสองตัวครับ ตัวลายสอดมา ตีกันละ หยอกกันละ ตีกันละ นี่ครับ อันตรายแต่แม่มันเหยียบอะครับ แม่เหยียบ แม่นอนทับ นอนตอนจะให้นมลูกแล้วครับ นอนทับ ตัวนี้ก็แม่สาวครับ เริ่มอ้วนแล้ว อายุได้จักเดือนแล้วนี่ 6 เดือนแล้วครับ อายุ 6 เดือนแล้ว 7 เดือนก็ว่าสิผสมครับ ตัวนี้ก็เอาลูกเพิ่นออกไปแล้วตัวนี้ เอาลูกเพิ่นออกไปคอกขุน ไปหัดกินหัวอาหาร หัดกินน้ำอยู่คอกขุนครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ให้นมลูกจนจ่อยครับ จากโตบักใหญ่โตบักอ้วน ตัวนี้ถ้าเพิ่นขึ้นก็เสียไว้ก่อนครับ ขึ้นจักสองสามรอบพุ้นละ จั่งสิผสม อายุสัก 7 เดือนพุ้นละ จั่งสิผสม น่าสิรอดตายเบิดทุกตัวแล้วครับ อยู่นี่ 19 ตัวครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกแปดตัวรุ่นแรกครับ ลูกตัวเมื่อกี้แหละ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังกิน กำลังหัดกินหัวอาหาร กินเก่งอะละ แล้วก็หัดกินน้ำ พู้นคอกเพิ่นอยู่พู้น คอกขุนเฮาก็มีสองคอกครับ คอกใหญ่เติบอยู่ ขุนได้ 15 ตัวพุ้นละ ความใหญ่ของคอก โอ้ ไปนอนอยู่ในฮางอาหารพุ้นนะ สบายใจนะครับ เห็นคนบ่ได้ เพิ่นเคยได้กินบักกล้วยครับ ซื้อบักกล้วยสุกมาให้เพิ่นกิน เพิ่นขี้ไหล กินหัวอาหารนี่ล่ะขี้ไหล โอ้ นอนหลับตาหมิ่งๆ ตัวนี้ก็เอาออกมาขุนวันที่ 26 ครับ ตอนนี้ก็ได้จักมื้อ 4 4 กับ 5 9 มื้อ 10 มื้อครับ ออกขุนได้ 10 มื้อ กำลังกินหัวอาหารเก่ง ตัวยาวครับ ออกขุนได้ 10 มื้อ ก็ถือว่ากำลังอ้วน ลายด่างสองตัวครับ จุดด่าง ตัวนี้ก็ตัวผู้ห้าตัว ตัวแม่สามตัวครับ ตัวนี้ ตัวผู้นี่สิน้ำหนักดีกว่าตัวแม่ครับ ไข่อยู่ตัวผู้หลายกว่า คอกขุนของเฮาก็นะครับ ต่อก๊อกน้ำไปสองก๊อก ก๊อกต่ำตัวหนึ่ง ก๊อกสูงตัวหนึ่ง น่าสิเพียงพออยู่ คอกนี่ก็เฮ็ดแล้วก็ขุนคอกซอกที่สองนะครับ รุ่นที่สอง โอ้ คือนอนเสยนอเพิ่นนะ รุ่นแรกที่ขุนไปก็แปดตัว รุ่นนี้ก็แปดตัวครับ ขนาดคอกนี่ โอ้ ใหญ่แฮง 4 คูณ 5 ครับ 4 คูณ 5 เมตร สามารถขุนได้ประมาณ 15 ตัวพุ้นละ อันนี้เพิ่นตัวน้อย แล่นเล่นขนาด ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ผมก็มาอัปเดตหมูน้อยของเฮานะครับ เอาเข้าคอกขุนละแปดตัว อีก 19 ตัวยังอยู่นำแม่อยู่ กินนมแม่อยู่ครับ ก็ว่าสิขายครึ่งหนึ่ง ว่าสิขุนครึ่งหนึ่งล่ะครับ บ่ไหว หัวอาหารก็แพง ขายเอาทุนจักหมื่น เอาไว้ซื้อหัวอาหาร ตอนนี้ก็อายุขุนได้ ออกขุนได้ 10 มื้อ คอกพู้นก็อายุได้ 21 มื้อกับ 25 มื้อครับ น่าสิรอดตายเบิดแล้วล่ะ ครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามนำครับเด้อ คนบ้านนอกทำกินครับ สำหรับมื้อนี้ก็ผมก็ฝากแค่นี้ครับ สวัสดีครับ